สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ เรามาต่อ อี พี ที่สองนะคะ อัปเดตสถานการณ์บขสช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเพื่อน เรามาเก็บบรรยากาศในบขสช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะรถเข้าออกนะคะ นี่ก็จะเป็นรถขอนแก่นนะคะเพื่อน เอฟ ซี ช่วงนี้ ตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบห้านะคะเราก็จะ เก็บบรรยากาศ ที่บขสสุรินทร์นะคะเพื่อน บรรยากาศรถเข้าแล้วก็ คน กลับมา กลับมาสุรินทร์นะคะเพื่อนๆ คันนี้เป็นรถร้อยเอ็ดกำลังเข้ามานะคะเพื่อนๆ นี่บรรยากาศเย็นๆเราอยู่นะ ข้างบขสนะคะเพื่อน ก็จะมีมอไซค์นะคะมารอรับ ญาติส่วนมากนะคะเพื่อน เอฟ ซี เข้าฝั่งนี้นะคะ เราจะเก็บภาพบรรยากาศ อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะคะเพื่อนก็จะเก็บไปทุกวันนะคะ ให้ชมบรรยากาศในบขสทุกวันนะคะช่วงนี้ ต้อนรับเทศกาล เราต้อนรับเทศกาลวันสงกรานต์นะคะก็เข้าช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้ว นะคะ เอฟ ซี นี่ก็ คึกคักเลยนะคะในบขสสุรินทร์เริ่มคึกคักนะคะนับตอนนี้มานะคะ ก็เดินทาง บางคนก็กลับมาเยี่ยมญาติ หรือว่าจะเดินทาง ไป เยี่ยมญาติที่บ้านนะคะ บางคนก็อยู่ต่างจังหวัดมาทำงานที่สุรินทร์ก็จะกลับไปเยี่ยม ครอบครัว ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงลาพักนะคะ ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ เวลาสิบ เกือบสิบแปดนาฬิกาแล้วนะคะช่วงนี้ในบขสสุรินทร์นะคะเพื่อน นี่ก็จะเป็นรถ ตู้รัตนบุรี รัตนะก็จะออกหกโมงนะคะรอบสุดท้ายนะคะ อันนี้บรรยากาศ อันนั้นกรุงเทพศรีสะเกษนะคะ เพื่อน รอบเย็นๆนะคะเราอยู่บขสนะคะเดี๋ยวเราจะ เก็บบรรยากาศ ช่วงเช้าช่วงเย็นให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ช่วงนี้ก็ เราก็ขอให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เดินทางกลับบ้านนะคะ ช่วงวันเทศกาลสงกรานต์ก็ ขอให้ทุกคน เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รถส่วนตัวมารอรับนะคะที่บขสนะคะก็จะมี ทั้งมอไซค์แล้วก็ปิกอัพนะคะมารอรับที่บขสนะคะ ซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นรถขอนแก่นสุรินทร์นะคะไปขอนแก่นนะคะ เที่ยวเย็นนะคะเพื่อน โทษนะคะ เก็บบรรยากาศบขสนะคะรอบเย็นๆนะคะ อันนี้รัตนะ อันนี้ก็จะเป็นรถขอนแก่นนะคะเพื่อน ไปขอนแก่นรอบเย็นมีอยู่หนึ่งคันนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นไปหมอชิดนะคะออก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนะคะ กรุงเทพด่วนเก้าเก้าเก้านะคะเพื่อนๆ
พัสดุของที่มาจากขอนแก่น
ก็จะเป็นรถตู้สนมนะคะรอบเย็นอันนี้ก็จะเป็นรถสนมนะคะเส้นสายไปบ้านผ่านบ้านแอดพอดีนะคะ ก็จะเป็นรถออก ร้อยเอ็ด ออกนะคะเพื่อนๆ เข้ามาอ๋อรถไปเข้าอู่นะคะตรงนั้น บอกแล้วนะคะ สนมนะคะ เส้นนี้ก็ไปเส้นอำเภอสนมผ่านบ้านแอดพอดีนะคะ ก็จะผ่าน เส้นเข้าอำเภอสนมนะคะเพื่อนๆรถสนมก็จะมี เช้าหนึ่งคัน แล้วก็เที่ยงหนึ่งคัน ก็เย็นอีกหนึ่งคันนะคะ เช้าก็จะเป็นรถตู้มาเช้านะคะ แล้วก็กลับเย็นนะคะเพื่อน ไปแล้วนะคะ ก็ออกไปแล้วนะคะ บรรยากาศบขสนะคะตอนเย็นๆ ขอนแก่นไปแล้วนะคะ ไปขอนแก่นนะคะเพื่อน ก็บรรยากาศรถเข้านะคะเพื่อนๆ ก็มาสุรินทร์ไม่ต้องกลัวตกรถนะคะเพื่อนถ้ามารอบเย็นก็จะมีบริการตุ๊กๆนะคะ มีตุ๊กๆแล้วก็มี มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ ก็เรียกได้นะคะเพื่อนฟรีนะคะ กำลังเดินทางไปเยี่ยมญาติแล้วก็ คนที่ทำงานอยู่ที่สุรินทร์ก็จะไป กลับบ้านนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานอยู่ที่อื่นก็จะเข้าสุรินทร์นะคะ หมุนเวียนกันไปนะคะเพื่อนก็ ต้องไปทำงานนะคะ เลี้ยงปากท้องของตัวเองนะคะ เพื่อครอบครัวนะคะ ก็ต้อง จากบ้านไปทำงานกันนะคะ ก็เทศกาลก็จะเป็นการกลับบ้าน รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะคึกคักถ้าเทศกาลสงกรานต์ก็จะกลับบ้านคึกคักกันเลยนะคะ ญาติหรือ วันสงกรานต์หรือเทศกาลปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ นั่นก็จะเป็นรถภูเก็ตนะคะมาจอดที่สถานีนะคะเพื่อน วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะมา ชมบรรยากาศ บขส รอบเย็นนะคะในวันที่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็ เก็บบรรยากาศ นะคะเป็น อี พี ที่สองนะคะเราจะทำเป็น อี พี ไปนะคะในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะคะเพื่อนๆก็ ทำเป็นเก็บ อี พี อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองไว้นะคะเพื่อน เอฟ ซี ขอ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ในเทศกาลวันปีใหม่ไทยก็ในนามของแอดมินก็ขออวยพร ให้ทุกคนทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะอายุวรรณะสุขภละ อย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยเฮงๆกันทุกคนนะคะ ถ้าเข้ามาชมคลิปของเราก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเรา ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่นะคะ อี พี ที่ อี พี ต่อไปนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ